หมูบ่
โดย
อ่ากำลังเกลือหมูเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่านี่เด้บ่อนหมูเพิ่นนอนอยู่เนาะนี่ก็ได้อ่ากำลังกินเนาะหมูเพิ่นก็ได้เออเบิดบ่นี่
หมด
เบิดเนาะกินนี่เปลืองอยู่บ่
เปลืองอยู่
น้องซื้อแบบอ่าห้ำนี่แบบได้น้องแบบ
เป็นถัง
เป็นถัง
โดย
ถังหนึ่งเท่าไหร่
ถังหนึ่งสามสิบ
สามสิบพัน
ถังหนึ่งสามสิบพันกีบ
อ๋อถังหนึ่งถังหนึ่งนี่สามารถกินได้จักมื้อบัดนี้
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งบ่
แม่น
โดย
โอ้อาทิตย์หนึ่งเนาะบ่ครับ
แม่น
สามสิบพันต่ออาทิตย์หนึ่งก็ถือว่าอ่าก็ก็บ่เบืองปานใดเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเองน่ะอยู่ที่อ่าเดินเนาะอ่าเฮือนของทางอ่าเอ้ยเวียงเพิ่นแล้วก็ทางน้องนงเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องคือมื้อนี้น่ะนี่เด้พี่น้องเอ้ยอ่ามีข่าวดีก็คืออ่าเสาเนาะอ่าที่ว่าอ่าเป็นเงินทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางไอเตียงเพิ่นนะอ่าว่าแล้วก็อ่าคือทางอาณาร้านเพิ่นมาส่งเนี่ยเด้อเนาะพ่อพี่น้องก็ถือว่าดีมุกดีใจนำมานะทางครอบครัวของอ่าน้องเดือนเพิ่นอ่าเพราะว่าอ่ามาแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าตอนนี้ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวอ่าทางบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องก็สิอ่าพาทุกคนอ่าไปทักทายสบายดีกับอ่าน้องเดือนเพิ่นอ่าอยู่ในช่วงบรรยากาศตอนค่ำๆเนาะพ่อพี่น้องก่อนสิเมื่ออ่าก่อนสิเมื่อเนาะอ่าว่าตอนนี้คือทางนาน้องเดือนเพิ่นอ่าเฮ็ดหยังนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวอ่าถ่ายคลิปนี้แล้วอ่าก็สิพากันเมื่อเนาะพ่อพี่น้องฝนแห้งตกน้ำแห้งออกแกงเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ย่างนำทางไปทางมาเนาะมืดพ้นแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยตาโตเบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดคอกอ่าบ่อนขังหมูเด้พี่น้องก็เลยอันนั้นเด้ตาตัวเอ้าน้องเดือนสบายดี
โดย สบายดี
อ่ากำลังบ่กำลังอันน่ะเกลือหมูบ่
โดย
อ่ากำลังเกลือหมูเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่านี่เด้บ่อนหมูเพิ่นนอนอยู่เนาะนี่ก็ได้หมูสองตัวเนาะนี่ก็ได้โอ้เบิ่งดูเบิ่งดูอ่าล่างอยู่หั่นบ่อืมนี่เด้พี่น้องเอ้ยโอ้หมูมันก็อยากแล้วนี่เนาะคือคือเกลือนี่แบบได้น้องแบบอ่าเกลือจากมื้อนึงเกลือจากเทื่อนี่น่ะ
สอง เสาแลง
โอ้สาวแดงดิ
เรื่องเกลือหมูเราถามมาได้แน่
อืม บอกบ่ได้เป็นจังได
เกลือห่า
เกลือห้าผู้
กูกล้วยใบบอนเผือกมันให้กินเบิด
โอ้เอาสบายดีก่อน
เด้อสบายดี
เออก็ให้กินหลายแท้บ่ตาเฉพาะจังตุ้ยหรอกเนาะเอาบ่ครับเอาสบายดีสบายดีเนาะมามามาเอาเอาเป็นมือกล้องให้บ่จิตนี่ไหม
มา
อ่าได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกได้อยู่บ่
บ่จิตเฮ็ดหยังแม่บัด
อ่ะเบิ่งก่อนนี่แหละเนาะเบิ่งเอาใกล้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยได้บ่น้องเดือน
อืม วิธีเกลือหมูว่าหรือยังไง
บอกก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนเนาะอ่าเป็นจังได
เออ
อู้
มีแต่หมด
มันยังนะมีแต่มุด
มีแต่มุด มุดเด้พี่น้องมุดลาย
อืม
นี่พี่น้องมุดลายนี่เด้อ่าควรเฮ็ดแนวใดเนาะ
แต่มุดงามเนาะ
แต่ว่าเกิดแต่เก่าเฮ็ดจังได๋น้องเดือน
แต่ก็บ่มีหมด
เออ
อืม
ผลงามหลายเนาะนี่เนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่ามุดมันหลายพี่น้องเนาะเฮาก็บ่จักความมันน่าสิเฮ็ดแน่ คือคือแบบคือบ่เฮ็ดแบบนี้ซะน้องเดือน แบบว่าตักน้ำใส่กระชาม ตักน้ำใส่กระชามแล้วก็
เอาบ่จิตถือก่อนเป็นหนึ่ง
เออบ่
หมุดกัดเลยพี่น้องโอ้
อืม คือแบบว่า เฮาเฮาเฮ็ดให้อันน่ะมุดมันออกเบิดก่อน อ่าแล้วก็ตักน้ำใส่กระชามอ่าแล้วก็เอาใส่ไม้ เอาใส่ไม้แล้วก็อ่าเฮาก็เอาอันน่ะกระถางอันนี้ตั้งใส่กระชามเนี่ยมันจังบ่ขึ้นเด้
แต่น้ำ
แม่นๆๆๆเดี๋ยวคือบ่เฮ็ดแบบนี้เอาสิดอก
อืม
ตอนต่อไปดอกเนาะอ่าตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย
บ่มีกระซ้ำใหญ่
มันจะซ้ำไง
บ่มีกระชามใหญ่บ่
โดยมีแต่ซ้ำนี้
เอ อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คันว่ามีก็คือสิเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
โดย
อืม มีแต่เกลือเกลือหมูอย่างเดียวเกลือห้ามอย่างเดียวบ่นี่
แม่น
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย
จักโตหมูคนนะบ่จิต
สอง
สองโตบ่
สองโต
อืม
โอ้ห้องแล้วหมูก็ได้เนาะ
อ่าเริ่มอยากเลยเนาะ ค่ำเลยพี่น้องเลย
โอ้มีทั้งกล้วยน้ำเนให้ได้เนาะอ่าไปให้ไปกินเฮ้ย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 
แต่ว่ามีกล้วยยังว่าซับเนาะ ซับซับกล้วยพี่น้องเลย
ได้อยู่บ่ ฮึบโอ้เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้หมูเพิ่นกา กำลังตุ้ยเลยเนาะ
เนาะ
อ่าสิอยู่ในประมาณ เอ่อโอ้ ประมาณ เจ็ดแปดแสนหรือว่าฮอดบ่ละฮอดด้านได้เดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
ฮอดล้านนี่พี่น้องเอ้ยอ่าหมูตัวนี้เห็นนะ
อืม
อ่าตัว ก็ถือว่า เลี้ยงมาอ่าเอาลูกมันเนาะมีตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเนาะ
แม่น
ต้องมีอย่างคู่กันเนาะ
อืม ต้องคู่กันนะพี่น้องหากเดี๋ยวนี้เขาปล่อยได้น้องเดือนแม่นบ่
โดย
โอ้ปล่อยได้ได้พี่น้อง อ่าเบิ่งครับบ่ครับอ่า กล้องของบ่จิตเนาะอ่าเบิ่งก่อนเนาะ อ่านี่เด้พี่น้องเอ้ยอ่ากำลังอยู่ อ่ากำลังกินเนาะหมูเพิ่นก็ได้ เออ เบิดบ่นี่
หมด
เบิดเนาะกินนี่เปลืองอยู่บ่
อย่างนี้
น้องชื่อแบบอ่าห้ำนี่แบบได้น้องแบบ
เป็นถัง
เป็นทางทางหนึ่งเท่าไหร่
โดย ถังหนึ่งสามสิบ
สามสิบพัน
สามหนึ่งสามสิบพันกีบ
โดย
อ๋อ ทางหนึ่ง ทางหนึ่งนี่สามารถกินได้จัก มื้อบัดนี้
ได้อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งบ่
โดย
โอ้อาทิตย์หนึ่งเนาะบ่ครับ
อืม
สามสิบพันต่ออาทิตย์หนึ่งก็ถือว่า อ่าก็ ก็บ่เปลืองปานใดเนาะ
โดย
เออก็บ่เปลืองปานใด คือทางอันน่ะน้องเดือนนี่เกลือเช้าแล้วก็แลง
โดย
อ่าแล้วก็มีปล่อยอยู่แม่นบ่
พออยู่
อืม มีปล่อยอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย มีน้ำพร้อมได้นี่สิเบิดอยู่บ่เนาะ โอ้กินนี่เนาะบนบนนอนเพิ่นน่ะนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย สมว่าหมูดีได้นี่เนาะ นี่เด้ อ่านั่นแหละคือน่ะ ข้อที่ว่าเรื่องมุดเนาะน้องเนาะ เรื่องมุดก็จะเป็นแบบว่าอ่ากระซ้ำแน่เนาะคันว่าเฮามีกระซ้ำก็คือสิอ่าตั้ง
แม่น
ตั้งใส่กระซ้ำเนาะบ่ครับ
แม่นอันนี้
อ่า
บ่มีหน้าต่างแบบมุดขึ้นเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ๆเอาออกมานอกก่อนก็ได้
แม่นพี่น้องเฮ้ย
อืม อ่าห้อยห้อยไว้ใส่กะบ่ฮะน้องห้อยไว้ใส่ ห้อยไว้หันได้แม่นบ่โอ้
โดย
นั่นเด้พี่น้อง หมุดก็ได้หลายเนาะอ่าหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เออ ล้างไปน้ำล้างมือไปน้ำล้างมือก่อน หมุดงามเนาะหามันเข้ากันแท้ๆกับอันน่ะ
ทำเขาเนาะ
กับหำเนาะ โอ้
สบายดีละ
อืม
กินหยัง นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ล้างก่อนพี่น้องเอ้ย
เป็นสุดมาแล้วอันนี้เป็นคือ ญาติมันกินนี่เนาะ
ให้น้องเพิ่นนั่นน่ะ อ่าเกลือหมูมื้อนี้ก็นะน้องเพิ่นเกลือหมูพูดยากกันแล้วเบิดแล้วนะน้องเดือดเลย
แม่น
โอ้เนาะ เพิ่นสิอิ่มอยู่บ่ล่ะ
อยู่
อิ่มอยู่ได้เนาะเลี้ยงอ่าให้ซ้ำที่ว่าเฮาให้เพิ่นนี่ได้เนาะ
โดย โดยบางมือก็หลายบางมือก็น้อย
อืม แม่นบ่
แม่น
บางมื้อก็น้อยบางมื้อก็หลาย
โดยข้าใส่ก็บ่โหดทิน
<laughs> เอาเอาซ้ำเฮาเบิ่งนี่ได้เนาะเฮาเบิ่งว่าหมูเฮามันว่ามันก็บ่ได้แบบว่า
โดย
อ่าอดมันก็บ่ได้จ่อยปานใดเนาะ
โดย
มันก็คือสิอิ่มของมันอยู่ดอก อ่าคันสิให้กินแบบว่า อ่าอิ่มจนบ่อยากนี่คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่น
เออ เออมันสิเบิดเฮาพี่ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมแต่ว่าทอนทอนกล้วยเด้ค่ะ ทอนกล้วยเคยให้บ่
บ่เคย
บ่เคยบ่
บ่มี
บ่มีบ่
โดย
อยู่บ้านเด้แถวบ้านบ้านนี่บ่มีบ่
บ่
อืมเอาญาติกันแล้ว
กันแล้วบัดนี้
อืม ญาติกันแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นโอ้ โอ้ใส่กันแล้วพุ่น
<laughs>
เออ โอ้คิดว่าสิบ่เบิดเนาะ
เบิด
อ่าคิดว่าสิบ่เบิดก็เบิดอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
กำลังอยู่ในเว็บกินครับ
เออ บ่เคยเลี้ยงหมูจักเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่จิเลี้ยงก็ได้เนาะ อ่าน้องสงสัยแบบย่านน้องเตโชน้องเตโชเคยเกลืออยู่บ่ บ่เคยเลย เออ เออ เออใส่กันแล้วพุ่นเนาะ สองตัวหลายตัวกับเปลืองกูนี่บ่ซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้คือพากันเฮ็ดแม่นบ่พากันเฮ็ดกับอ่าแม่
แม่โดย
โอ้เพิ่นพากันนั่นน่ะมุงเลยพี่น้อง อ่าทางอันน่ะแม่ ทางเอ้ยเวียงเพิ่นก็ เฮ็ดเนาะ มาก็แล้วแล้วว่าซั่นพันหยังเอ้ยนั่น
เลยที่เฮ็ดบอนห้อยอันนั้นคู่หำ
โอ้
โอ้หอยคูห้ำบ่
โดย
อืม นั่นแหละนั่นแหละ
ซาฟีดอันเด็ก
อืม
แม่
ห้อย มันทำบุญงามได้เลยเป็นคือนาน้องเว้าเด้แบบว่าเอา
โดย
เอากระชามมันเนี่ย เออ
ใส่กระตั้งน้ำบ่
เอ้ยบ่มีกระซามเอ้ยมีแต่พอใส่นะ
เออ เฮามีแต่เฮาพอใช้แมันบ่
โอ้ยแล้วเอ้ยสิเอาแบบอันนี้ลากแล้วเอ้ยสิเอาโซ่ขีด
อ๋อลองเบิ่ง
ขีดอ้อมเพิ่น
อืม
ได้ปะ
โยมัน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 แบบหมดหลายบ่คักแบบใดไปหนึงเนาะ
แม่น คนก็กินบ่คักคือกันแหละ
<laughs> โอ้หักโอ้
อืมหลายดิ
แม่นแม่น มันหักมันเป็นป่าแบบนี้เนาะพ่อพี่น้องมันลายเลยหมดงามเนาะมันเป็นแบบว่ามีกอไม้ไผ่มีกอประสังน้ำแน่หั่นนะ
โดย
กอไผ่กอหยังเนาะ
อืม
แม่น
ใบไผ่รุ่น
มันเพื่อนด้วยตูบเพื่อนก็ขีดไว้ตลอด
เด้ บ่นอนเนี่ยมีบ่เดี๋ยวนี้
มี บางเทื่อก็ได้ลูกขีดกลางคืน
โอ้ โอ้โอ้
จักสิเล่นแบบ
นั่นแหละนะเฮ็ดเฮ็ดบ่ได
มาสิซักเอาแม่
อยู่นี่ได้มันบ่
มาสิซักเอา
อืม
ซักเอา จัดอีกเดียว เออ
อืมอืมอืมอ่าลองลองเบิ่งอ่ะเนาะ
มาปะ
อืม
อืมไม่เฮ็ดก็ได้
อืม อืม อ่าเด้อ เบิ่งสิหาเบิ่งเอื้อยเพิ่นเนาะ
ก็เอาเรือละ
อืม <laughs> เบิ่งเด้อเนาะ ช่วยกันเนาะพ่อพี่น้องแม่กับลูกอ่าปรึกษากัน มีแต่น้องเดือนนี่แหละเนาะ
แม่น
อ่าที่ว่า คิดช่วยกัน จับใบช่วยกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม ก็
ตั้งนี่ได้บ่
ตั้งนี่เรื่อยๆเนาะ
ใช่นี่ได้บ่
โดย
อืม
แต่อันนี้
อ่าบัดนี้ก็
ฟังแล้ว
บ่คุดก่อนบ่ ดิมนอนอยู่สิบ่
อันนี้เลย
อืม อืม
รักเนาะ
ดินมันอ่อนอยู่เนาะ
อู้สุดยอด
เด้อเด้อ
<laughs> ระวังเด้อระวังระวังตามหน้า
อืม
เออ
แห้งๆนี่
โย่เนาะขี้ตมเนาะ เอออีกบ่
อีกอีกอันหนึ่งอ่ะ
ได้บ่
บาทหนึ่งอ่ะ
อึบอึบ
ตอกก็ไปย้อนเลย
ระวังเด้อ
โอ้ เอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ตกแล้วบัดนี้บ่จิตเด้อ
ตกบ่
ตกลงเม็ด
ตกก็ตกอยู่แต่ว่าอย่าให้ตกแห้งเด้อ อ่าตกแห้งนี่เมื่อบ่ได้พอแห้งแล้วเนาะ โอ้
เป็นที่ของเพิ่นเนาะ
แล้วก็ สิเอาซอคิดบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวไว้
อืม โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
สักทีก็ต้องเซาะก่อน
ซอบ่ โอ้
เซาะก็ได้เลย
นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่าเรื่องหมูนี่เฮาสิเลี้ยงจนฮอดเมื่อใดเอ่ยนี่ฮะ แบบ
เลี้ยงจนได้ลูกแล้วส่งเพิ่นเพิ่น
ถ้ามันแพนพื้นเพื่อนเลยเนาะ
เลย
โอ้จนเท่าได้ลูกบ่
แม่
ปีหน้าพุ่นได้เนาะ
เลย
หมูนี่จักเดือนเนี่ยมันจังได้ลูกเว้ย
อันตอนนี้มันก็ยังน้อยอยู่เนาะ
เออ
ถ้ามันถือผ้าน่ะสี่เดือนเพิ่นว่า
อ๋อถ้าหากว่าแบบว่ามันท้องขึ้นมาถือผ้าน่ะคือสี่เดือนบ่
แม่ โดย
โอ้
สี่เดือนแล้วมันจะได้ลูกออกมาเพิ่นว่า
โอ้ สี่เดือนบัดบัดมันได้ลูกเทื่อหนึงนี่ก็หลายตัวเติบได้นี่เนาะ
โดยช่วงคืนเพิ่นเอื้อยก็อันนั้นได้รับจ้างเลี้ยงนะ
เออ รับจ้างเนาะเลี้ยงเลี้ยงจ้าง
โดยเลี้ยงจ้าง
แบบเดียวกับบ่จิตเลี้ยงงัวอ่าจ้างเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า
เอาสอมาวันนี้นะ
ว่าได้ลูกมากก็ปันกันหานาเนาะ
แม่นๆ
ปันกัน
อยู่ข้างนี้พร้อมได้เอ้ยยังดิ
โดย
อืม
เอาสอขีดมาเอามาละ
อืม
ใครจะมีอันโชว์นี่เนาะขีดเนาะ
โดย
หมุนย่านน้ำมันนี่แล้วเนาะ ปุ่น อืม
หนักก็จะเอาแบบคะแนนยิน
เด้อ บ่ได้ก็คือมื้อนี้ก็ อ่าคือทางเขาเจ้าเอาเสามาส่ง
โดย
เอาเสามาส่งแต่ว่าเรื่อง อ่างบก็คือสิเบิดแล้วเนาะเอ้ยเนาะแม่นบ่
โดยยังบ่มีหยังเลย มีแต่เสาหน่อยงบอื่นยังบ่มี
เออ มีแต่เสาเนาะเบิ่งเด้อน้องเดือนเด้อ อ่า แดกด้วยเดือดบ่คักปานใดได้เด้อ <laughs> ผ้าก็เข้าดินี่เนาะ
โดยพาว่าแสนซื้อมาให้
เออ เออ
ถือกันนี่ถือเหล็กเข่าหน่อย
เออ
เข่าข้างนี้
เนาะ
มาเตียงซื้อมาให้แบบเบาแบบตอนเอามาใหม่แบบพันกับเขา
เบาบ่
เป็นคนละ
เออ
วันนี้มันสิบุ่มไปหมดเลย
ห่านบ่
เอ
ดู
คนละยี่ห้อบ่
อ
ตัวนี้ตอนเอามาบุเขาได้
เบาเบา
แม่น
มาพันเรื่อยเนาะ
อืม
พันเลือกว่าเขาคัก
อืมเดี๋ยวนี้ยังมาทันชุดนี่ เออ เออ นั่นเลยพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาสิเนาะอิ่มเด้อบ่บัดนี้บ่ชนกันได้บัดนี้
ดีงานกันอยู่
อิ่มแล้ว
ย่านกันเนาะนี่ก็โอ้ เนาะ โอ้ใหญ่ดีนี่เนาะ หมู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมันเหมือนหมู่พันธุ์เด้ อ่าเลี้ยงหมูนี่ก็แบบนึงอีกเนาะพ่อพี่น้องหาบ่จิตบ่เคยจักเทื่อดอก เอ้ยเคยเลี้ยงอยู่บ่
เฮ้ย
เคยเลี้ยงบ่
เด้อ
อืม
แต่มันก็อยากเปลืองห่ำแน่นอนแต่ก็แบบเอื้อบ่มีแนวเหตุก็เลยแบบอ่ะ ถ้า
ใครใครกลัวเฮาบ่มีหยังแม่นบ่
แม่นเออก็บ่มีแนวเลี้ยงอะไรก็ก็
เออ
เลี้ยงไป
ตัวมีอย่างเดียวกันพี่น้อง
มันก็เปลืองแหละ
คันสิเอาเป็นงัวเป็นควายบัดบ่มีเงินซื้อเด้เนาะ มันงัวควายยังว่าซื้อมาแล้วก็เฮาสามารถอ่าเลี้ยงน้ำมะนาวหญ้าน้ำปลาน้ำดอนได้พี่น้อง
โดย แม่น โดยมันก็บ่โดยมันก็บ่เปลืองอันนี้มัน
อ่า
แบบข้าวน้ำก็เออบ่มีนะเออก็มีแต่ซื้อตลอด
แม่นๆ
ทำก็ต้องได้ซื้อเนาะ
แม่นต้องได้เปลืองแหละ
อืม
มันก็แบบ ก็เลี้ยงไปเออก็บ่มีน้ำเลี้ยงเนาะอยู่ซื่อๆมันก็
โอ้
อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงคือหมู่
โอ้ อ่าบางทีเฮาได้เนาะแต่ไก่ได้ซะเอ้ยบ่เอามาบ่
ยังบ่มี
อืม
ยังบ่มีติ
เลยถามมันก่อน
โอ้
มันมีการซื้อมาเลี้ยงอยู่
<laughs>
อยากเลี้ยงอยู่ไกลก็ได้
เออ ไก่ก็เลี้ยงอยู่เนาะเพราะว่ามันอยู่ในป่านี่ก็ถือว่านั่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
หาอยู่หากินเนาะ
เพราะว่าเฮา
อืม
ง่าย
โดย คือบ่สามารถไปใส่ได้อยู่แล้วนะ
แต่ว่าไปมาเรียน
อืม
หารับจ้างอีหยังก็มีแต่น้องเดือนแม่ก็ต้องอยู่เฮือนก็ต้องเลี้ยงน้ำ
อืม
<laughs> ก็อยากได้ไกลก็ได้
อืมอืมอืม
เด้ได้เลยเด้ไปใส่ได้ทำจัง ก็ขูดออกก็ล่ะ กันบ่ได้ก็ขูดออก
เบิ่งได้เนาะเออ มันเก่งได้หมดนี่ตัวนี้น้อยนะ
นี่ข้างใน
คนเบิดมือเบิดคืนบ่ได้อยู่บ่ได้นอนเนี่ยพี่น้องเอ้ยหมดนี่ก็ได้ เนาะน้องเตโช
แกนมานา โดย
เออ
อืม อืม
อ่า อืม
นี่จะแกนนั่นจัง มาได้เตแกนในเป็ดกะ
<laughs>
หลักกะจมละ
คิดเห็นอยู่นะ
จับไป
ลองเบิ่ง อ่าเอาลองเบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อืมเอาละ
อ่าเพราะว่า
เต็ดมามาเนี่ย
อ่าเฮ็ดไปเนาะพ่อพี่น้องอ่าบางทีอ่าเฮาเฮ็ดบางทีมันออกแม่เพลูกก็ได้ก็มีได้พี่น้องเอ้ย
เรามาไม่ตะ โดย
อ่า
ได้นั่นเนาะแต่ยันเพิ่นก็บอกอยู่มีผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำอยู่มันสิแบบเปลืองหำหั้นนะ
อ่า เออ
หาเลี้ยงแล้วมันเปลืองหำเพราะว่าห้างตอนนี้แพงโลห้าพันแล้ว
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้อง
โดย
แต่ก็เฮ็ดจังได๋ซะเนาะอ่าลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่ากัน
โดย
บ่ลองบ่ฮู้คือว่าเนาะว่าจิเนาะ
มา
แม่นเลี้ยง
อ่านั่นแหละ
ต้องลองเบิ่งพี่น้องเลย
ลองเบิ่ง โดย
คันบ่
หลายอย่าง
กะถ้าบ่เลี้ยงเอ้ยกะบ่มีแนวเลี้ยงเนาะ
อืมมีแต่ว่าพังไปพี่น้องเอ้ยหาเรื่องเลี้ยงสัตว์นี่เนาะคันเฮาบ่ลองก็บ่จักว่ามันสิเป็นจังไดบางทีมัน
แม่ โดย
อ่าอยากให้เฮาได้เด้ซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามันก็
โดย
ออกแม่เพลูกอ่านี่เด้
โดย
หลายหมดก็ได้เอ้ย
โดย
อืม
หลายอะไร
อืม โอ้
จู้ว่า
อืม
ต้องกินเวลาเกลือแล้วอัดให้แน่นลูก ฝนตกแล้วมันสิเปียก
โอ้ อืมอืมอืม นั่นแหละก็เห็นทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เว้าอยู่นำพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าบอกว่าอยู่อันนั้นมันน่ะแฟบเพิ่นว่าเนาะห้วยไปตามมันน่ะมุดงามว่าซั่นเนาะ น้ำใสว่าซั่น อืม ออกบ่ล่ะเอ้ย
ออกกันยังแหละ
อืม
บ่งจะบอกเนาะ
ออกก็
ออกออกแน่ตัวบอกแน่เห็นเนาะ
โดย
อืม
ตัวออกแน่บ่ออกแน่
เออ
ตามเบิดเลยก็ขีดไหม
เอาลองเบิ่งหน่อยเนาะอ่าสิให้ออกเบิดกลัว
หอยแบบได้บาท
แม่นสิให้ออกเบิดดีๆบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย
มันล่มมัน
ลองเบิ่ง
ต้องต้องต้องใส่เสือกนะลูก
โอ้ได้อยู่เด้นี่
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
บ่ล่มดอก
อ่า สิเอาหยังบัดนี้อัดอันนี้บ่อันน่ะ
เอาผ้าโดย
ฝามันบ่อันเนี่ย
โอ้ย
บ่แม่นฝามัน
เราต้องต้องต้องเอาอันนั้นเอาเสือก
เออ อืม เอากวมแล้วแหละกวมลักมันพร้อมมันแหละ อืม นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาจังไดก็ อ่าเลี้ยงให้แพร่ๆเด้อ อ่าบางทีขายให้บ่จิตนำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
มาบัดหน้าบัดในเนาะ
เอาเนาะ หมูนี่มันได้ลูกเทื่อนึงนี่คือสิหลายโตเติบอยู่ อ่าบัดนี้ก็จะเป็นทั้งเรื่องเอ่อน้ำในใช้ก็สะดวกสบายแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าตอนต่อไปก็ อ่าสมมติว่าหน้าดินเฮาปั๊บก็เฮาก็ปลูกผักปลูกมีไปนํเนาะอืมๆๆเอา เอา นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาจังไดก็รออ่าฟัง
Tiền rau ghê ra đó.
รอเบิ่งนำกัน
บ่เปิดไว้
อืม
ตัวสิอาบตัวสิใส่อัดไว้
อืมอืม เอาเอาเอาโอเคซะเนาะน้องเดือน จังใดก็ผู้ใดอ่าสิอัปเดตให้กับอันน่ะ เอฟ ซี เบิ่งอ่าเรื่อยๆเด้อเนาะ อ่า
เลย
คือน่ะ อ่าตอนนี้ก็คือทางอันน่ะเอ้ยเวียงเพิ่นก็ ไปเอาเชือกมามัดบ่
โดย
โอ้ เอาเอามัดเบิ่งซะเอ้ย สิมัดแบบใด อ่าเดี๋ยวตื่นเช้ามาได้เห็น กองโครอยู่อันน่ะ
คือเก่า
อ่า <laughs> กองกันน่ะอยู่ขี้ดินพอแห้งแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อัดไว้เลย
อืม โอ้แบบนั้นบ่อัด
โอ้ยยันเปียกเนาะ
โอ้โอ้
ตกเนาะกลางคืน
ได้อยู่ได้อยู่เนาะแบบนี้ก็ พอแล้วเนาะไม่ต้องห้องก็ได้หมูนะ
แม่
เออ
เอามันสิหอยบ่ได้เลย
อืมอืม เอาลองเบิ่งเอา
ได้บ่ อย่าลืมล้างมือด้วย
ต้องเฮ็ด เออเนาะ
เออจับจับนั่นเนาะ
อย่าเบออย่าเพอไปนะ
ยาขีดพี่น้องนะ
ถึงหูดังเด้อเนาะย่างไปอยู่ดีๆสวนพอแห้งเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เลย
เอ
ได้แล้ว
อืม
อ
บัด
ได้ได้บัดนี้มีแต่ว่า
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
บุกุลแล้วเนาะ
เลย
หวังว่านี่เด้พี่น้องเอานะโซเนาะ
เลย
โซขีดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เลย
เอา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  อ่ามีแต่ว่า อ่าจังใดก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเอ้ยบัดนี้ก็ได้
โดย
อ่าขอให้เพให้พื้นให้แล้วมายังก็ได้เนาะ
เลย
อ่าโอเคเอ้ยจังใดก็คลิปนี้สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็พุ่นแหละอ่ามื้อหน้ามื้อไหนอ่ามาอัปเดตใหม่เนาะ
โดย
โอเคเอาอ่าทั้งทองสบายดีสบายดี
โดยสบายดี
เนาะ
ให้น้องเดินทางปลอดภัย
<laughs> โดยโดย
โดยสาธุ
เอาเมื่อปะเดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ยคำเดี๋ยวได้เบิ่งเขาแล้วบ่ได้กังวลหยังพี่น้องเอ้ยกังวลในเรื่อง
โดย
อ่าทาง
ทางมาบ่หัน
เมื่อ <laughs> อันตรายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืม คือทางเรื่องเสาเนาะพ่อพี่น้องเสารักขั้วนี่ เพิ่นก็เอามาแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอา จังไดก็โอ้ ดีมุกดีใจน้ำเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง อ่าจังไดก็อ่ามีแต่ว่าอ่า อ่าขอบคุญขอบคุณอ่าทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าสดช่วยเดือครอบครัวของเอ้ยเวียงเพิ่นอ่าจังไดจังไดก็ขออ่าขอบคุญขอบคุณขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีเนาะอ่าปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้อ่าดังใจปรารถนาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอาโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนอ่าคลิปหน้าพบกันเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางพิจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย